สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปถวายสักการะพระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งประชาชนต่างมาให้การต้อนรับเสด็จตั้งแต่ในช่วงเช้าครับเราจะไปฟังเสียงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนกันครับ
อาสารู้สึกยังไงบ้างตอบหน่อยครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะแต่ได้เจอในหลวงทั้งทีเนาะก็แบบ หนูแบบตื่นตั้งแต่ตอนตีสี่มาแต่งตัวแบบหรือแบบแล้วก็แบบ
ครับ
มาก่อนเวลานัดค่ะ
ครับแล้ววันนี้เรามาทำหน้าที่อะไรด้วยป่ะเป็นจิตอาสาด้วย
เป็นจิตอาสา
ครับเขาให้มาทำอะไรบ้างครับวันนี้
เขาให้มาช่วย ช่วยดูแลนักเรียนค่ะแบบเขาทำอะไรก็แบบช่วยเหลือเขา
เราเราเองได้เป็นจิตอาสาเรารู้สึกยังไงบ้างความรู้สึกเราภาคภูมิใจไหมบางที
ภูมิใจค่ะภูมิใจมากได้เป็นจิตอาสา
อ่าวันนี้ที่ผมเขาเลยมามีโอกาสเลยมารับเอ่อเสด็จก็คือเป็นครั้งที่สองนะครับ
ครับ
แล้วก็ดีใจมากเลยครับ เพราะว่าอ่าโอกาสที่เขาจะได้มาอ่าเจอกับในหลวงนะครับ มันยากนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากเลยครับ แล้วก็เป็นปีใหม่เลยครับ ดีใจมากเลยครับ
มีความประทับใจนะคะ นี่เป็นครั้งแรกในการที่มารอรับเสด็จพระองค์ท่าน พอดีว่าเป็นคน หนองคายมามาเดินทางมาทำงานที่เชียงใหม่ พอได้ทราบข่าวว่าพระองค์จะเสด็จก็ก็ตั้งใจมามารอรับเสด็จท่านนะคะ มาก็มาตั้งแต่เช้าเก้าโมงค่ะ
ครับ แล้วเราเองรู้สึกยังไงอยากมีอะไรอยากบอกพระองค์ไหมครับ
ก็อยากเอ่อขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะ มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ก็อยู่เป็นมิ่งขวัญให้ ปวงชนชาวไทยไปตราบนานเท่านานค่ะ
ขอบคุณนะ
การเตรียมตัวของพวกกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมที่จะได้มาร่วมเข้าการรับเสด็จ ในครั้งนี้ ทุกคนมีความปิติตื่นเต้นนะคะเนาะก็มีการเตรียมพร้อมนะคะแล้วก็มีการซักซ้อม ก็รู้สึกว่ามันเป็นเอ่อ เป็นงานที่ไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นในเชียงใหม่ ซึ่งพวกเราเองก็ก็มีความปลาบปลื้มที่จะได้ร่วมในการเข้ารับเสด็จในครั้งนี้ แล้วก็ทุกๆคนก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญใน